เป่าขอให้มีความสุขเป่า
นี่วันเกิด
แพ้เชิญ
เออมันขาวมันไหม้ มันไหม้หอมมัน
อะไรเนี่ย
ซิกที่ซิกมาเลย
เป่าขอให้มีความสุขเป่า
นี่วันเกิด
แพ้เชิญ
เราเดี๋ยวค่อยไปตัดกันนะ ไม่เห็นแต่มันบอก Oh baby baby oh you think I'm in love from above and not that innocent.
I wanna dance with somebody, with somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna be with somebody. I wanna dance with somebody.
ชอบ
เออมันขาวมันไหม้ มันไหม้หอมมันไหม้ ดูเอาหลอดเอาไว้เอาหลอด
อ้าวอะไรเนี่ย
ไม่หรอก
เจ๊เหรอ
เจ๊เหรอ
I'm serious เราเอาไปร้องให้เขาไหม
เออ
ไม่ได้เขาลงไม่ได้
เขาร้องไม่เป็น